สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแบ่งปันวิธีการเก็บมะขามไว้ให้ได้นานๆนะคะ อันนี้เอได้มะขามหวานมา สองกิโลนะคะ ซึ่งจะเป็นมะขามสุกแล้วก็ปนมะขามหมูด้วย กลัวกินไม่ทันนะคะ เดี๋ยวจะเสียหรือว่าขึ้นราซะก่อน ก็เลยคิดได้ว่าเราน่าจะทำการถนอมอาหาร ก่อนอื่นเราจะทำการแกะเปลือกของมะขามก่อน แล้วก็เอาเส้นใยออกให้หมดด้วยนะคะ เดี๋ยวอันนี้จะขอแกะไปเรื่อยๆก่อนละกันนะคะ แกะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ระหว่างนี้เราก็จะต้มน้ำไว้ก่อนนะคะ เราจะนำมะขามที่แกะเปลือกทั้งหมดไปนึ่งนะคะ เราจะทำการนึ่งอยู่ประมาณ สิบ นาที ไม่เกินนี้นะคะ ซึ่งถ้าเรานึ่งเขาก็จะมีเนื้อที่ฟูขึ้น แล้วก็หวานมากขึ้นนะคะ คือการนึ่งก็จะเป็นวิธีการถนอมอาหารแบบนึง ถ้าเรานึ่งนานเกินไปจะทำให้เนื้อเขาเปื่อย เดี๋ยวจะไม่อร่อยนะคะเสร็จแล้วให้เปิดฝาเพื่อระบาย เราก็จะเอามะขามไปพักไว้ รอให้เย็นสนิท แล้วเราก็เก็บเข้ากล่องไว้ทานได้นานๆเลยนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนชอบก็ลองไปทำตามดูนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ